สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็อยู่เกม Summoners War Chronicles กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสรุปอัปเดตล่าสุดของเกม Summoners War Chronicles นะครับ ซึ่งจะมีทั้งข้อมูลคอนเทนต์ใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่ของในร้านค้าใหม่นะครับ รวมไปถึง summon ใหม่ด้วยเพื่อนๆ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ดูทีละอันกันเลยดีกว่า เพราะว่า patch วันนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่ามันโคตรมหาศาลครับสำหรับอัปเดตหลักอันแรกสุดเลยนะครับ จะเป็นคอนเทนต์จู่โจมใหม่เพื่อนๆ น้ำตกเดือดดาลครับ นี่เลยครับบอสนารากะนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เปิดให้เล่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ และสำหรับการอัปเดตบอสนารากะในรอบนี้นะครับ มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนครั้งที่สามารถเล่นได้ของโหมดจู่โจมชั้นยอดด้วยครับ ซึ่งตอนนี้นะครับทั้งคุกสายหมอก ปราสาทเงาขาว แล้วก็น้ำตกเดือดดาลเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถเข้าได้อาทิตย์ละ 3 รอบครับ นอกจากนี้ในส่วนของจู่โจมชั้นยอดของปราสาทเงาขาวนะครับเขายังมี buff การ drop item นะครับเหมือนกับคุกสายหมอกที่ก่อนหน้านี้ก็ได้รับการ buff ไปแล้วนะครับ นั่นก็คืออัตรา drop item วัตถุดิบนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าเพื่อนๆ จะไม่รวมถึงอุปกรณ์นะ จะเป็นไอเทมพวกนี้นะครับ วัตถุดิบต่างๆนะ ต่อมาครับ จะมีการเพิ่ม quest สำรวจพื้นที่ใหม่นะครับ จะอยู่ในโซนลูคูลังมานะครับ จะเป็น quest น้ำตกเดือดดาลสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะไปสู้กับบอสนาราคาเนี่ย ก็อย่าลืมมารับ quest ตรงนี้ไปด้วยนะครับ ก็อันที่2เนี่ยจะเป็นความรู้สึกสูญเสียของนาราคาครับตรงนี้เลย เมื่อเพื่อนๆทำถึงอันสุดท้ายแล้วนะครับ จะได้อาวุธไร้คมโทสะมังกรธาตุแสงด้วยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น quest เก็บกวาดภูเขาไฟนะครับ อันนี้เนี่ยก็ถ้าเพื่อนๆเคลียร์เนื้อเรื่องจนถึงขั้นที่ 4 ได้นะครับ ของรางวัลเนี่ยก็จะเป็นอาวุธธาตุมืดนะครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือนี่เลยโลกแห่งรอยร้าวครับสำหรับอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นอันที่เพื่อนๆหลายๆคนนะครับถามมาเยอะสุดแล้ว เพราะว่าไอ้โลกแห่งรอยร้าวนะครับมันจะเป็น quest ที่จะช่วยให้เราสามารถปลดไปยังแดนฮีโร่ได้นะครับแดนฮีโร่ตรงนี้นะสำหรับแดนฮีโร่นะครับถ้าให้อธิบายง่ายๆนะครับมันก็คือ map เดิมที่มีอยู่เพื่อนๆแต่ว่ามันเหมือนเป็นแบบอีกขั้นหนึ่งอะครับเป็นระดับที่ monster มันจะเก่งกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันจะมีเงื่อนไข buff effect ในแต่ละพื้นที่ด้วยนะครับอย่างเช่นที่ลูเดลินนะครับถ้าแสงสามารถทำ damage ได้เพิ่มขึ้น 200% นะครับแล้วก็ได้รับ damage ลดลงถึง 35% เลยนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับใครที่จะมาเก็บเนี่ยผมก็แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะทำทีมธาตุแสงมาเก็บเลเวลนะครับมันจะคุ้มค่าที่สุดนะแล้วก็ map ที่2นะครับเทสกาอันนี้เนี่ยก็จะเป็น map ของธาตุน้ำนะครับเอย่า map ธาตุไฟครับ ฟูเลน map ธาตุลม แล้วก็สุดท้ายนะครับลูคูลังมาจะเป็น map ธาตุความมืดครับ นอกจากเอฟเฟกต์พื้นที่ที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับสำหรับแดนฮีโร่แล้วเนี่ยมันยังมี quest ประจำสัปดาห์ด้วยครับ ซึ่งแต่ละเมืองนะครับแต่ละ map เนี่ยมันก็จะมี quest ของมันแยกกันหมดเลยนะ ตรงนี้เนี่ยอย่าลืมไปทำด้วยนะครับ บอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าเพื่อนๆ อันนี้ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปนะ คือถ้าเพื่อนๆทำครบ5 quest นะครับ เพื่อนๆจะได้รับทอง 900,000 ทองต่อสัปดาห์เลยครับ ซึ่ง 900,000 ทองที่ได้เนี่ยคือต่อ 1 ตัวละครครับ ถ้าเพื่อนๆปลดทั้ง 3 ตัวนะครับ เพื่อนๆจะได้ถึง2ล้าน7เลยครับ นอกจากนี้นะครับมันยังมีของวัตถุดิบอื่นๆนะครับที่ได้เพิ่มเติมด้วยนะ แล้วก็ใครที่ต้องการอัปเกรดตัวละครนะครับปลด max level เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมากำจัดบาโฟเมตประจำ map นะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ออร่านะครับแบบใหญ่นะ <laughs> อันนี้คืออันใหญ่เลยนะครับรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สุ่มด้วยครับ ซึ่งวันนี้ที่ผมไปสู้บาโฟเมตมานะครับผมได้มา 2 อันเลยเพื่อนๆ มันไม่ใช่ว่าสุ่มอันใดอันหนึ่งนะครับ มีโอกาสถ้าเพื่อนๆโชคดีเนี่ยอาจจะได้ถึง 3 อันเลยก็เป็นไปได้นะ ก็สำหรับ quest ล่างสุดเนี่ยจะเป็น quest ฆ่าบาโฟเมตนะครับบอสประจำ map ส่วน quest อันที่2นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเหมือน mini boss นะครับบอส elite ประจำ map เพื่อนๆ มันจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันนะครับสำหรับบอส elite เนี่ยมันจะเกิดทุก 3 ชั่วโมงเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายนะครับ quest บนสุดมันจะเป็น quest ที่ฆ่า monster ปกติใน map นะครับและสำหรับเวลาเกิดของบอสแต่ละตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คได้ที่แถบบอสตรงนี้เลยนะครับมันจะบอกเลยว่า รอบต่อไปที่บอสจะเกิดเนี่ยเหลือเวลาอีกเท่าไหร่นะครับแน่นอนว่าทุก map เนี่ยก็สามารถตรวจสอบได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยใครที่หากไม่มีอะไรทำนะครับเพื่อนๆสามารถมาไล่ตบบอสทุก 3 ชั่วโมงได้นะครับ และสำหรับแดนฮีโร่นะครับแน่นอนว่าในบันทึกเนี่ยมันก็จะมี monster นะครับหน้าตาเซตใหม่มาด้วยเพื่อนๆซึ่งของที่ได้นะครับก็ไม่ใช่เล่นๆครับลองมากดดูครับแค่ monster ธรรมดานะครับเพื่อนๆตีฆ่า1ตัวเนี่ยได้เงิน 10,000 แล้วนะต่อตัวนะครับก็ลองนับคูณไปนะครับมีประมาณ50ตัวใช่ป่ะก็ได้มาเกือบ 500,000 แล้วนะครับถ้าฆ่าไปอย่างละตัวนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีมอนพิเศษนะครับอย่างเช่นบาโฟเมตอันนี้เนี่ยฆ่า1ตัวนะครับได้ 100,000 เพื่อนฆ่า10ตัวได้คัมภีร์ในตำนานนะครับแล้วก็ถ้าฆ่าครบ25ตัวนะครับบาโฟเมตนะได้เดวิลมอน5ดาวครับซึ่งบาโฟเมตเนี่ยมันมี5 map เลยครับ5 map 5ธาตุนะแน่นอนว่าแต่ละธาตุเนี่ยมันแยกกันด้วยนะครับของเนี่ยและสำหรับบอสใน map นี้นะครับมันก็ไม่ใช่สู้เพื่อทำ quest อย่างเดียวเพื่อนๆมันยังมี drop item พิเศษนะครับจะเป็นหนังครับหนังของบอสนะซึ่งหนังเนี่ยจะมีทั้งหมด2แบบด้วยกันครับมันจะมีหนังทนทานแล้วก็หนังกลายสภาพนะครับสำหรับหนังทนทานเนี่ยมันจะตกจากบอสที่เกิดทุก3ชั่วโมงนะครับแล้วก็หนังกลายสภาพจะตกจากบาโฟเมตครับและหนังต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันสามารถเอามา craft นะครับชุดต่างๆได้อีกด้วยครับซึ่งชุดที่ผมแนะนำให้ craft ก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นสาย PVP ก็จะเป็นชุดนี้เลยเพื่อนๆเพลิงสีน้ำเงินนะครับสำหรับเอฟเฟกต์ของชุดนี้เนี่ยจะทำให้ทั้งผู้เล่นแล้วก็ monster นะครับสามารถทำ damage ได้เพิ่มเติมอีก 5% แล้วก็เพิ่มอัตราฟื้นฟูที่ได้รับอีก 10% นะครับแน่นอนว่าความสามารถนี้เนี่ยใช้ได้แค่ arena กับสมรภูมิเท่านั้นนะนอกจากนี้นะครับถ้าเพื่อนๆทำเซตนี้ครบแล้วเนี่ยเรายังสามารถมา craft ชุดที่ต้องเติมเงินได้ด้วยครับนี่เพื่อนๆชุดว่ายน้ำนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเติมแพ็คใช่ไหม อันนี้เนี่ยก็สามารถใช้หนังทนทานนะครับมา craft ได้ส่วนละ 20 ชิ้นนะครับ รวมไปถึงชุดแสงจันทร์เพ็ญนะครับที่เพิ่งออกไปล่าสุดด้วยนะ ไม่ใช่แค่ชุดของเราที่ craft ได้นะครับ ชุดของ monster นะครับก็ craft ได้เหมือนกันครับสำหรับ patch นี้เนี่ยชุดแปลงร่างนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีเพียงแค่ของแวมไพร์เพื่อนๆดีเลยนะครับทั้ง 5 สีนะ ก็สำหรับวัตถุดิบที่ใช้นะครับ มันจะใช้หนังทนทาน 30 ชิ้นครับ กับของอย่างอื่นนะครับอีกเล็กน้อยนะ นอกจากนี้นะครับยังมีอัปเดตคอนเทนต์สมรภูมินะครับ ซึ่งคอนเทนต์นี้เนี่ยจะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถหาศิลาสวงสวรรค์นะครับได้เยอะมากๆเลย และตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าวันหนึ่งเนี่ยมันรีให้เต็ม 12 รอบเลยหรือเปล่านะครับ คือ วันนี้เนี่ยผมลงไป 3 รอบเพื่อนๆพอมัน reset วันปุ๊บมันเติมกลับมาเต็ม 12 นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ลงมากกว่า 3 รอบนะครับมันเติมให้เต็มหรือเปล่ายังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะเพราะผมก็อยากรู้นะครับก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับมันจะมีแบ่งเวลาลงเป็นทั้งหมด 4 รอบด้วยกันเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถมาลงตามเวลาที่สะดวกได้เลยนะครับนอกจากศิลาสวงสวรรค์แล้วเนี่ยคอนเทนต์นี้นะครับมันยังมีตราแห่งชัยชนะด้วย ซึ่งตรานี้เนี่ยมันสามารถเอาไปแลก Rainbow มอนกับเดวิลมอนในร้านค้าเงาจันทร์ตรงนี้ได้ด้วยครับสำหรับร้านค้าตรงนี้เนี่ยเอาจริงผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น bug หรือเปล่านะครับเพราะว่าของผมเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยแล้วนะ quest ฉาก 5 บทที่ 42 นะครับแต่ว่าผมเนี่ยเข้าร้านค้าเงาจันทร์ไม่ได้เพื่อนๆก็ไม่แน่ใจว่ามันต้องเคลียร์ตรงนี้เสร็จก่อนหรือเปล่ามันถึงจะเปิดให้เข้านะสำหรับใครที่รู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้นะครับยังไงเขียนคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันยังมีอันดับสมรภูมิด้วย ซึ่งของรางวัลนะครับเอาจริงเพื่อนๆอย่าคิดมาก <laughs> คือของรางวัลเนี่ยมันมีแค่ 20 คนแรกนะครับที่จะไม่เหมือนชาวบ้านนะ นอกจากนี้นะครับขอแค่เพื่อนๆเล่น ให้มันมีอันดับติดเนี่ยก็จะได้รับศิลาสวงสวรรค์นะครับเพิ่มเติม 30,000 แล้วก็คริสตัลอีก 300 เมื่อสิ้นสุดซีซั่นด้วยครับ และต่อมามาถึงหัวข้อ summon ใหม่แล้วครับเพื่อนๆสำหรับตัวละครที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะครับก็จะเป็น summon นักพยากรณ์หรือว่า Oracle นะครับก็แน่นอนว่าตู้ pick up เนี่ยมาครบ 3 ธาตุเลยนะครับ ไฟน้ำแล้วก็ลมนะครับสำหรับตัวละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับสำหรับตู้ Oracle เนี่ยก็คือธาตุไฟเพื่อนๆซึ่งความสามารถเนี่ยผมไม่พูดในคลิปนี้แล้วกันนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับ แต่ที่ผมจะพูดนะครับก็คือ Oracle ไฟตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่ามันโดน nerf มาด้วยครับ พูดง่ายๆคือ patch ของ Serv Global เนี่ยมันจะเป็น patch monster นะครับเดียวกับของเกาหลีเลยเพื่อนๆ เพราะว่าของเกาหลีที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับวันนี้เนี่ยความสามารถ Oracle เหมือนกับของเราเลยครับ ซึ่งสิ่งที่มัน nerf นะครับก็คือ จากที่ผมจำได้นะคือนี่เพื่อนๆ โอกาสที่เราจะได้เพิ่ม mana นะครับจากเดิมเนี่ยมันคือ 50%ครับพอปรับใหม่เนี่ยมันลดเหลือเพียงแค่ 33%เท่านั้นนะครับ ซึ่งการปรับตรงนี้นะครับ แน่นอนว่า Oracle เนี่ยมันก็อ่อนลงแน่นอนนะ แต่ว่าถามว่ายังเก่งอยู่ไหมนะครับ ผมว่ายังเก่งอยู่เพื่อนๆ และผมก็คิดว่ายังคุ้มค่าแก่การเปิดหานะครับ ส่วน Oracle ธาตุน้ำกับธาตุลมนะครับสองตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการ buff เหมือนกันครับ เพราะว่า patch ล่าสุดนะครับที่อัปเดตเข้ามา มันจะมีการ buff เกี่ยวกับ skill ระเบิดเพื่อนๆ ก็สำหรับรายละเอียดเนี่ยผมยังไม่ลงลึกแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งไม่แน่ในอนาคตนะครับ ถ้า patch ระเบิดเป็น meta เนี่ยตัวธาตุน้ำกับธาตุลมนะครับ มันอาจจะกลับมาฮิตก็ได้นะ อ๋อ ไอ้ระเบิดเนี่ยมันมีแค่ธาตุลมเพื่อนๆสำหรับธาตุน้ำเนี่ยไม่ใช่ระเบิดครับ ผมพูดผิดผมขออภัยด้วยนะก็สำหรับธาตุน้ำเนี่ยสิ่งที่ buff ของธาตุน้ำนะครับคือ skill หลับครับถ้าผมฟังมาไม่ผิดนะรู้สึกว่า skill หลับอะจากเดิมนะครับมันจะทำให้ศัตรูหลับก็จริงแต่มันจะไม่มีโบนัส damage แบบตายตัวเหมือนตอนนี้นะครับก็ถ้าลองดูเล่นๆ skill นี้นะผมว่าโหดนะเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเพื่อนๆลองดู คือถ้าศัตรูติดสถานะหลับใช่ปะมันจะตื่นขึ้นเมื่อโดนโจมตีครบ5ครั้งนะครับซึ่ง damage ตายตัวนะครับที่เวลาศัตรูโดนถ้าหลับอยู่เนี่ย มันโดน 19.5% ของพลังชีวิตสูงสุดใช่ปะเพื่อนๆลองคูณ5เข้าไปคือศัตรูเนี่ยเลือดนะครับมันจะเหลืออยู่ 2.5% เพื่อนๆถ้าศัตรูโดน5ฮิตแล้วตื่นนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมอ่านแล้วมันดูโหดนะแต่ว่าแบบคือไม่ลองใช้พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่รู้นะครับว่ามันจะโหดจริงหรือเปล่านะก็ไม่แน่นะครับอนาคต meta มันก็อาจจะแผ่มาถึงธาตุน้ำกับธาตุลมก็เป็นไปได้นะครับส่วนธาตุแสงเนี่ย ให้อธิบายง่ายๆนะครับมันเหมือนพีทไฟเวอร์ชันอัปเกรดครับแล้วก็ธาตุมืดเนี่ยมันจะคล้ายๆกับธาตุลมนะครับเวอร์ชันอัปเกรดนะก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับมาจัดกันได้นะแน่นอนว่าผมจัดไปแล้วเพื่อนๆหนึ่งการันตีนะครับอ๋อใช่แล้วก็ไหนๆพูดมาถึง summon แล้วนะครับผมขอพูดถึงอันนี้อีกนิดนึงแล้วกัน นี่ครับ มันจะเป็นคลิปนะครับจากช่อง Official เลยเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูครับ27 เมษายน 2566 นะครับก็สำหรับตรงนี้เนี่ย <laughs> เอาจริงผมเห็นแบบแรก ผมคิดอยู่ว่าเฮ้ย มันคืออะไรวะ ผมก็ไม่ได้สนใจมากนะประมาณว่าแบบเกมมันคงมีอัปเดตอะไรมั้งวันที่27นะครับคือผมไปดูช่องญี่ปุ่นมาเพื่อนๆแล้วเขาบอกว่าอันเนี้ย มันเป็นคลิปเปิดตัว collabo ครับพอเขาพูดแบบนั้นปุ๊บผมก็มานั่งดูใหม่อีกทีเลยเนี่ยพอคลิปมันนับถึง1ใช่ป่ะแล้วมันก็มีเลข1ขึ้นมาเพื่อนๆเป็นสีแดงนะครับแดงเหลืองๆด้วยนะดูดิ เนี่ย แดงเหลืองเพื่อนๆคิดว่า collabo อะไร สำหรับผมเองนะที่เข้ามาเว็บแรกเนี่ย One Punch Man ครับ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะใช่ One Punch Man จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรารอดูเพื่อนๆผมว่าเดี๋ยวมันต้องมีปล่อยของเพิ่มเติมมาแน่นอนนะและที่สำคัญไอ้คลิปอันนี้เนี่ยเพื่อนๆของเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมันก็อัพอันนี้เหมือนกันครับนั่นหมายความว่าทุกเซิร์ฟเวอร์นะครับมันจะได้รับ collabo อันนี้ทั้งหมดเลยนะครับถ้าผมคาดการไม่ผิดนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองชั่งใจเอาเลยว่าจะเปิดหา Oracle หรือเปล่าหรือว่าอยากจะเก็บ gacha นะครับไปรอลุ้นตอนปลายเดือนที่ตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าจะเป็น collabo ที่จะเข้ามานะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่อง monster นะครับ ก็จะมีเพิ่มเจ้ามนตาฮาร์ปนะครับเป็น quest ให้เราสามารถปลดเพิ่มเติมได้แล้วนะอันนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆทำครบนะครับจะสามารถรับเจ้ามนตาฮาร์ปธาตุมืดนะครับได้ฟรีๆเลย1ตัวนะซึ่งตรงนี้ผมขอเตือนนิดนึงว่าเพื่อนๆจะต้องทำการอัปเกรดผีน้อยน้ำให้ถึงเลเวล70ก่อนนะครับ fairy ไฟนะครับการูด้าน้ำแล้วก็พิกซี่ลมนะครับพวกนี้เนี่ยก็ต้องถึงเลเวล70ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดว่าจะรีของเอาไปอัพตัวอื่นเนี่ยตัวพวกนี้เนี่ยอย่าเพิ่งรีนะครับมาทำ quest ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะนอกจากนี้ในบันทึกนะครับ มันยังมีภารกิจเซอร์ไพรส์ด้วยครับ อยู่อันที่ 5 ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆทำครบเนี่ยจะได้ scroll นะครับ3ธาตุแล้วก็จะได้ลิส4ดาวนะครับอีก 1 ตัวด้วยนะสำหรับภารกิจนี้เนี่ยมีระยะเวลาเพียงแค่ 1 อาทิตย์เท่านั้นนะครับ อย่าลืมมาเช็คกันด้วยนะ เพราะว่ามันใกล้หมดแล้วนะครับ ต่อมามาถึงหัวข้อ Summoner ครับสำหรับ Summoner ของเราเนี่ยก็ได้รับการอัปเกรด skill เพื่อนๆ เป็น skill ที่2นะครับของ3ธาตุหลักครับ จะมีธาตุไฟน้ำแล้วก็ลมนะครับที่ได้รับ skill ใหม่นะ ซึ่งทุกอาชีพเนี่ยรู้สึกว่าจะมีเหมือนกันหมดนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปเช็คของอาชีพตัวเองนะครับ ก็สำหรับอาชีพคลิฟเนี่ยมันจะอยู่ท่าที่ 2 ตรงนี้นะครับ พอเรากดเข้าไปปุ๊บ ด้านขวาบนเพื่อนๆเห็นปะมันจะมีแถบ skill นะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันยังเปลี่ยนเลยไม่ได้ครับ เพราะ skill ที่2นะครับมันจะปลดล็อกก็ต่อเมื่อเราต้องถึงเลเวล70 ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ระบบ rune ครับสำหรับ rune เนี่ยก็มีการเพิ่มฟังก์ชันแปรธาตุตรงนี้เข้ามานะครับ ก็สำหรับแปรธาตุ rune เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 4 หัวข้อด้วยกันเพื่อนๆ อันแรกสุดนะครับจะเป็นการสร้าง rune นะครับ เราสามารถเลือก option ที่เราต้องการได้เลยนะครับเนี่ยว่าต้องการ option ไหนของ rune นะ อย่างเช่นอ่ะผมต้องการ crit rate นะครับ ก็ผมก็เลือก crit rate นะ แล้วมันจะต้องใช้อันนี้ครับ เศษ rune เวทมนต์นะครับ ซึ่งเศษ rune เวทมนต์เนี่ยจะสามารถเก็บได้จากแดนฮีโร่นะครับ ไปฟาร์มมอนใน map ตรงนั้นนะ มันจะมีตกอยู่นะครับ แล้วก็จะมีใช้พวกหินสลักนะครับ เพิ่มเติมด้วย ซึ่งหินสลักก็สามารถหาได้จากแดนฮีโร่เหมือนกันครับ แล้วมันก็จะใช้หินอัปเกรด rune นิดหน่อย กับศิลาสวงสวรรค์อีกนิดหน่อยนะครับจำกัดการสร้าง 10 อันต่อสัปดาห์นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูอันหนึ่งแล้วกันสำหรับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งสร้างเยอะเพื่อนๆ รู้สึกว่าอนาคตเนี่ยมันจะมี rune ขั้น 6 ดาวอยู่นะครับ แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนก็ได้นะสำหรับตรงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองสร้างให้ดูหน่อยแล้วกัน ต้องเป็นระดับตำนานนะ โอเค นี่ครับ มันก็จะเหมือนเพื่อนๆไปตี drop มา 1 ชิ้นอะแบบนั้นเลยนะ แล้วก็ต่อมาส่งต่อสมบัติ rune นะครับ มันคือระบบโอนถ่ายการตีบวกครับ มันจะสามารถโอนขั้นต่ำกว่าไปขั้นสูงกว่าได้นะครับ ขั้นระดับเดียวกันเนี่ยไม่สามารถโอนได้นะ อันข้างบนเนี่ยคือ rune ที่เราต้องการให้มันเป็นบวก 15 อันใหม่นะครับ ก็จะเป็น rune แบบที่ยังไม่บวกใช่ป่ะ แล้วก็อันข้างล่างเนี่ยต้องเอา rune ที่แบบบวกค้างไว้แล้วนะครับ แล้วมันก็จะโอนบวกนะครับไปอันข้างบนได้นะ สมุดกับศิลาที่ใส่อยู่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะโอนขึ้นไปให้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองโอนให้ดูหน่อยละกัน เอาเป็นอันชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ rune นี้เข้าไปนะ มันก็จะ require นะครับหินอัปเกรด rune 100 ชิ้นนะครับ แล้วก็กดส่งต่อได้เลย ชุบ โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นขั้น 14 นะ โอ้โห ดูกากมาก ลงแม่นเยอะนะครับ ก็อันนี้เนี่ย เดี๋ยวผมส่งต่อได้ครับ โอเค ก็นี่นะครับ ชิ้นเมื่อสักครู่นะ ผมก็เอาไปตีบวกให้เป็น 15 นะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะโอนขึ้นไปเป็นสีส้มนะ ก็นี่ครับสำหรับสีส้มเนี่ยเวลาโอนขึ้นไปนะครับ มันจะต้องใช้ศิลาสวงสวรรค์เพิ่มด้วยนะครับ อีก 3,906 ชิ้นนะสำหรับตรงนี้เนี่ยผมเตือนเพื่อนๆนิดนึง คือเวลาเราจะโอนขึ้นไปเนี่ย บางคนอาจจะแบบ เอ้ยทำไมเราหา rune ไม่เจอนะครับ อย่างแรกคือ rune เนี่ยต้องห้ามล็อกอยู่เพื่อนๆ ต้องไปปลดล็อกก่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 มันจะต้องเป็นบวก 15 เท่านั้นนะครับ จึงจะสามารถโอนขึ้นไปได้นะ โอเคก็มาโอนเลยครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เอ้ยอันนี้สวยอยู่นะ Attack Crit Rate Attack นะครับ HP เปอร์เซ็นต์ได้อยู่อันนี้ก็เดี๋ยวน่าจะมีโอกาสได้ใช้หรือเปล่า แล้วก็ต่อมาครับการประกอบ rune นะครับสำหรับการประกอบ rune เนี่ยเป็นฟังก์ชันคอนเทนต์ที่ผมรู้สึก happy มากที่สุดในการอัปเดตครั้งนี้แล้ว เพราะว่าการประกอบ rune นะครับเพื่อนๆสามารถเอา rune ระดับเดียวกันนะครับ3ชิ้นมาสุ่มเป็น rune ใหม่ได้ครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใช้ rune ประเภทเดียวกันนะครับ มันจะสุ่มออกมาเป็นประเภทเดิมด้วยนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ อันนี้จะเป็น rune เพิ่มอัตราคีนะครับ ก็ประกอบ rune เลย นี่ครับ มันก็จะสุ่มเป็นอันใหม่ให้เรานะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่เสียอะไรเลยเพื่อนๆ เสียแค่ rune 3ชิ้นเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเวลาที่เพื่อนๆฟาร์ม rune สีส้มสีม่วงได้มาที่แบบไม่ใช้นะครับ อย่าเอาไปทิ้งอย่าเอาไปขายนะ แนะนำว่าให้เอามาสุ่มใหม่ตรงนี้นะครับ มันจะช่วยเพิ่มโอกาสหา rune ดีๆให้เราได้มากกว่าเดิมนะครับ ก็นี่ครับ ไล่กดไปได้เลยนะตรงนี้นะ และอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฟังก์ชันย่อย rune นะครับสำหรับย่อย rune เนี่ยเราไม่สามารถกดจากหน้านี้ได้แล้วนะ ต้องมากดจากตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อมาระบบขัดเกลาอุปกรณ์นะครับ นี่เลยที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับสำหรับขัดเกลาอุปกรณ์คืออะไร คือระบบที่เพื่อนๆจะสามารถรีออฟลองข้างล่างตรงนี้ได้ครับ ก็สำหรับของที่ต้องใช้เพิ่มเติมนะครับ มันจะมีหินอันเนี้ยหินขัดเกลานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตร rare ตอนนี้หาได้จาก กิจกรรมที่เขาแจกในเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้แค่หินขัดเกลานะครับกับศิลาสวงสวรรค์แล้วกดเลยเนี่ย เวลาขัดเกลาปุ๊บ มันจะสุ่มออฟใหม่นะครับทั้ง 4 แถวเลย ตรงนี้ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะล็อกนะครับ เพื่อนๆจะต้องใช้หินคงสภาพนะครับ มาช่วยล็อกตรงนี้ได้นะ นี่ครับ เวลาที่เรากดล็อกไป 1 อัน มันก็จะบอกนะว่าเราต้องใช้กี่ก้อนนะครับ พอเรา 2 ก้อนเนี่ย เพื่อนๆดู มันใช้เยอะขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็พอเป็น 3 ช่องดูครับ 81 อันนะครับ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรมหาศาลมากๆนะ ซึ่งหินคงสภาพนะครับ แน่นอนว่าเราก็สามารถ craft ได้นะครับ จาก skill อาชีพแปรรูปตรงนี้นะครับ แล้วก็อันข้างล่างนะครับ จะเป็นสารเร่งขัดเกลา มันจะช่วยให้ออฟที่เพื่อนๆรีออกมาเนี่ย มีโอกาสได้ระดับที่ดีกว่าเดิมได้นะครับ ต่อมาโหมดร้านค้านะครับสำหรับโหมดร้านค้าเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจเพิ่มมาใหม่นะครับ จะเป็นแพ็กเกจเพิ่มอัตรานักพยากรณ์นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> เป็นชื่อแพ็กเฉยๆนะครับ ในแพ็กนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย scroll ส้มนะครับ 90 อัน แล้วก็มีเงินมีอะไรพวกนี้นะครับ นิดหน่อย เหมือนแพ็กเก่าแหละ แล้วก็จะมีแพ็กจู่โจมนาราคานะครับ อันนี้นะ นี่เลยศิลาสวงสวรรค์นะครับ เอาจริงสำหรับศิลาสวงสวรรค์เนี่ย เดี๋ยวผมพูดหน่อยแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยศูนย์แลกเปลี่ยนนะครับ ไม่สามารถซื้อขายได้แล้วครับ นี่ครับ ถูกถอดออกไปแล้วนะครับ <laughs> แล้วทีมงานเขาก็เลยจัดแพ็กศิลา150,000นะ เอามาขายเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีชุด costume ใหม่นะครับ จะเป็นชุดฮาโลวีนนะครับ ใครชอบก็ไปจัดกันได้นะสำหรับเอฟเฟกต์ชุดเนี่ยจะเพิ่มพลังป้องกันนะครับ ให้กับตัวละครหลักนะ แล้วก็จะมีชุดแปลงร่าง ของนักพยากรณ์นะครับ Oracle นี่เลย 54 น่ารักมาก กับชุดน้องแมวนะครับ น้องแมวก็มีนี่ น้องแมวเขียวนะครับ ตัวยอดฮิต น่ารักเลยนะสายหวานโดนแน่นอน กับสุดท้ายนะครับที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นแพ็คไม้กวาดแม่มดครับ แล้วก็เท่านั้นยังไม่หมดครับสำหรับพาหนะนะครับ มันมีพาหนะที่สามารถทำได้เพิ่มเติมด้วย Air by Wet จักรกลครับโหบอกเลยว่าโคตรเท่เพื่อนๆซึ่งอันนี้เนี่ยเราสามารถ craft ได้นะครับจากฟังก์ชันแปรธาตุครับ มันจะต้องใช้ของ 3 ส่วนด้วยกันนะครับสำหรับของส่วนแรกเนี่ยเราจะสามารถหาได้จากร้านค้าเงาจันทร์หรือว่าคอนเทนต์ขุดแร่นะครับที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ที่ผมให้เพื่อนๆดูไปในช่วงแรกนะ แล้วก็อันที่2นะครับกับอันที่3เนี่ยก็อยู่ในร้านค้าอารีนานะครับร้านท้าดวลกับร้านดวลเดือดเพื่อนๆร้านท้าดวลเนี่ยจะมีชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ร้านดวลเดือดจะมีอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้นะก็ใครที่อยากได้พาหนะใหม่เท่ๆนะครับก็ไปจัดกันได้นะแล้วก็สุดท้ายครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกิจกรรมกันหน่อย ก็จะมีอย่างแรกนะครับกิจกรรมพิเศษบันทึกองครักษ์ฉบับสมบูรณ์อันนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆมันจะเหมือนแบบเราเล่น quest ไปปกตินี่แหละแล้วก็สามารถมารับของรางวัลได้นะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยคือมันเหมือนแบบอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามาพอถ้าเราลองมาดูนะครับใครที่เล่นมาถึงแบบหลังๆแล้วอะ quest มันจะเสร็จเกือบหมดแล้วนะครับเราสามารถกดรับ auto ได้เลยนะซึ่งของรางวัลสุดท้ายนะครับมันจะมีเดวิมอน5ดาวตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับมันจะมีไอ้ถุงนี่ สารเร่งขัดเกลานะครับอยู่ตรงนี้ด้วยนะคอนเทนต์ใหม่เจรจาค้าขายกับบาเนียนครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพื่อนๆเพียงแค่เราไปหาของที่เขาต้องการนะครับเอามาขายกับบาเนียนได้ซึ่งราคาที่ได้เนี่ยมันจะดีกว่าปกติด้วยครับก็อย่างเช่นอันนี้ครับเพื่อนๆขนนกวิงวับนะครับขายได้ 800,000 ครับก็ถ้าเพื่อนๆขายหมดตรงนี้นะครับรู้สึกว่ามันได้เป็นล้านเลยอ่ะ คือเยอะมากๆนะตรงนี้เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าให้เอามาขายครับนี่ ดูแค่ขาย2อันนี้ก็ 900,000 แล้วนะและอีเวนต์นี้เนี่ยมันก็อยู่เพียงแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับสำหรับ2อันนี้หาจากไหนนะครับแน่นอนว่ามันหาจากทักษะอาชีพครับแล้วก็อยู่ในแปรรูปครับ นี่เลยเพื่อนๆไอเทมสำหรับขายนะครับซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยมันเป็นของที่เราต้อง craft ทุกสัปดาห์อยู่แล้วอะจากเดิมที่เราเอาไปขายร้านได้เงินแบบ เยอะระดับหนึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปขายร้านเพื่อนๆเอามาขาย NPC นะครับได้เยอะกว่าเยอะนะแล้วก็จะมีมังกรโบราณนาราคานะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรเพียงแค่เพื่อนๆไปตบนาราคานะครับให้ครบ7ครั้งก็จะสามารถรับของรางวัลทั้งหมดตรงนี้ได้นะครับและสุดท้ายครับกิจกรรมทั่วไปกับบิงโกโชคลาภนะครับสำหรับบิงโกโชคลาภเนี่ยมันอัปเดตมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับน่าจะคุ้นเคยกันแล้วล่ะเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตารางที่3แล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขในการรับใบ cover 4แฉกนะครับก็คือเพื่อนๆจะต้องไปเคลียร์คอนเทนต์โถง Essence นะครับ1ครั้งจะได้มาทั้งหมด3ใบด้วยกันนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่อัปเดตเข้ามาในรอบนี้นะครับก็คือ การขุดแร่อัตโนมัติเพื่อนๆตอนนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมาสังเกตดูนะเวลาที่เราวิ่งไปที่แร่นะครับมันจะมีคำสั่งขึ้นมา2อันอันบนเนี่ยจะเป็นการขุดแร่ปกตินะครับแล้วก็ขุดแร่อัตโนมัติจะอยู่อันล่างนี้ครับเราสามารถกดได้เลยนะครับมันจะวิ่งขุดให้เรา auto เลยนะ วิ่งหาแร่ให้เองด้วยครับ ซึ่งระบบนี้เนี่ยผมไม่ขอออกความเห็นมากแล้วกันนะ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียในตัวนะครับสำหรับระบบนี้นะ และถ้าเพื่อนๆลองดูข้างล่างตรงนี้นะครับ มันจะมีบอก limit การขุดแร่ต่อวันอยู่นะครับ ว่าเราจะขุดได้เท่าไหร่นะสำหรับตอนนี้เนี่ยเขามีการแก้ไข เพราะว่าเหมือนจะต้องการตัดปัญหาบอทจีนเพื่อนๆบอทขุดแร่นะครับเขาก็เลย fix เลยว่าตัวละครตัวหนึ่งเนี่ยมันจะขุดแร่ได้เท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งเงื่อนไขการขุดแร่นะครับ มันก็จะมีบอกอยู่เพื่อนๆว่าเราเนี่ยจะขุดได้เท่าไหร่บ้างนะครับ มันจะปลดตาม level account ตรงนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาเช็คดูได้นะ ก็เริ่มต้นมาเนี่ยมันจะขุดได้ไม่เยอะนะครับต่อวัน แต่ว่าถ้ายิ่งเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะขุดได้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สูงสุดนะครับจะอยู่ที่เลเวล50 ครับ จะขุดได้ 1,000 ครั้งต่อวันนะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจริงๆมันต้องหาร 5 เพื่อนๆ เพราะอันนี้เนี่ยผมเติม Summoner Pass นะครับสำหรับคนที่ไม่เติม Summoner Pass นะครับ มันจะอยู่ที่ 200 ครั้งต่อวันสูงสุดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่จัด Summoner Pass มันจะได้มากกว่าเดิม 5 เท่านะครับ เป็น 1,000 ครั้งต่อวันครับ และสุดท้ายจริงๆแล้วครับ กับกิจกรรม Hot Time Event นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีคูณ EXP ทุกอย่างนะครับ 30% อยู่นานถึง 12 วันเลยครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะครับผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆรีบเก็บเลเวลนะครับทั้ง 3 ตัวให้ถึง 60 ให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆเลเวล 60 แล้วนะครับ เพื่อนๆจะสามารถเอาตัวรองนะครับ มาทำ quest แดนฮีโร่เพื่อรับของรางวัลรายสัปดาห์ตรงนี้เพิ่มเติมได้นะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จบจริงๆแล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอตัวไปพักก่อนแล้วสำหรับใครที่ชอบนะครับ แล้วก็เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ยังไงก็ช่วยกด Like กด Subscribe ช่องของผมนะครับ รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนหน่อยนะ เวลาที่ผมอัพคลิปเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดยังไงนะครับ เพื่อนๆสามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้ามีคำถามก็เขียนคอมเมนต์เข้ามาทิ้งไว้ได้เหมือนกันนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ ใครที่อยู่ดูจนจบเนี่ย ผมก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。